บริษัท Aussie Oil เป็นบริษัทผู้ให้บริการธุรกิจพลังงาน ไม่ว่าด้านน้ำมัน ด้านไฟฟ้า ให้ตอบโจทย์ผู้ใช้บริการทุกกลุ่มแบบครบวงจร ผมสมโชคเดชะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Aussieoil Energy จำกัด ก็เดิมทีเราก็ทำธุรกิจเป็นโรงงานผู้ผลิตเป็นตู้กระจายน้ำมันอัตโนมัติ ตั้งแต่ปี 49 ปัจจุบัน เราก็ทำแฟรนไชส์ไปทั่วประเทศ แล้วก็มีการจำหน่ายให้กับกองทุนหมู่บ้านในชุมชนต่างๆ และปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้ปรับโมเดลธุรกิจ นะจากน้ำมันในชุมชนเนี่ยฮะ ก็มาเป็นคลังน้ำมันขนาดใหญ่ เพื่อเป็นฮับที่จะตอบโจทย์ในการส่งน้ำมันในชุมชนที่ห่างไกลปั๊ม เราทำคลังน้ำมันแล้วเนี่ย เราก็มี การขยายแฟรนไชส์ปั๊มน้ำมัน เป็นปั๊มน้ำมันขนาดกลาง ก็ไปร่วมมือกับกองทุนหมู่บ้าน เราก็วางเป้าไว้ทั่วประเทศเนี่ยเราจะทำให้ได้ 10,000 กองทุนหมู่บ้านนะและล่าสุดเองเราก็มี เทคโนโลยีเข้ามา ช่วยในการจำหน่ายน้ำมันได้ง่ายขึ้น โดยที่เราคิดค้นเป็นแอปพลิเคชัน Energy Man นะเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายน้ำมันแบบ Delivery นะฮะอันนี้เราเข้าไปพัฒนาในชุมชนที่ห่างไกลปั๊ม ก็ไปสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนชุมชน ไม่ว่าจะเป็นไรเดอร์ในการส่งน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์ร้านค้านะที่จะต้องจำหน่ายน้ำมันในร้านค้า นะอันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรา เพิ่งเปิดตัวล่าสุดเพื่อตอบโจทย์กับ ยุคดิจิตอลนะฮะก็เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำเรื่องแอปพลิเคชันในการส่งน้ำมัน รูปแบบการลงทุนของ Energy Man ก็มีทั้ง2รูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือท่านสามารถซื้อแฟรนไชส์เราเนี่ยไปตั้งหน้าบ้านได้เลย ก็สามารถจำหน่ายน้ำมันก็แบ่งส่วนแบบลิตรละ5 บาทนะก็มีแกลลอนให้ มี shelf ให้ มีเครื่องเติมน้ำมันให้ มีแอปพลิเคชันให้ครบชุดเลย สามารถประกอบธุรกิจได้เลย นะส่วนที่2เนี่ยก็เป็นการซื้อแฟรนไชส์ซื้อแฟรนไชส์เสร็จแล้วจะมีทำเลให้ แล้วก็แบ่งส่วนแบ่งกำไรกับเจ้าของร้านค้าชุมชน อันนี้ก็สามารถเป็นนักลงทุน ท่านสามารถลงทุนได้ทั่วประเทศ เราก็มีทำเลแถบที่เราหาไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกนะคุณสามารถซื้อไป100แฟรนไชส์แล้วก็แบ่งส่วนแบ่งกำไรกับไรเดอร์กับร้านค้าแฟรนไชส์ก็ลิตรละบาทคุณก็แบ่งส่วนแบ่งกำไรตามจริง วันนี้ขายได้10,000 ลิตร คุณก็มีกำไรอยู่ที่ 50,000 บาทนะก็แบ่งร้านค้าชุมชนไปสักบาทหนึ่งนะ ก็คุณจะเหลือ4 บาท ถ้าผู้สนใจตัวนี้สามารถจองอบรมสัมมนาได้นะหรือโทรเข้ามาเราใช้เจ้าที่ให้คำปรึกษาพิเศษ ไม่ว่าจะ add ไลน์ @aussieoil หรือ @oilenergy นะฮะก็มาพูดคุยกันก่อนนะหรือโทรมา call center ก็ได้นะที่เบอร์นะ 02-114-7334 ประมาณนี้ก็เราก็ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของการทำธุรกิจน้ำมันหรือเรื่องกฎหมายการขอใบอนุญาตหรือเรื่องการตลาดหรือว่าเทคโนโลยีในอนาคตที่กำลังจะมานะเราก็มีการอบรมทั้งหมดแล้วก็เรื่องของผลกำไร ของการลงทุนแฟรนไชส์และระยะเวลาการคืนทุนในการลงทุนต่างๆในแต่ประเภทในแต่โครงการของบริษัทแล้วก็เป็นการเยี่ยมชมธุรกิจของบริษัทในอยู่ในภาคเหนือนะฮะหรือว่าภาคตะวันออกหรือภาคต่างๆเราก็จะมีการไปดูงานกันทุกๆเดือนครับ ภาคเหนือเนี่ยเราก็ไปดูงานโมเดลที่แรกของเราที่เราทำเป็นคลังน้ำมัน เราจะมีคลังน้ำมันอยู่ที่ลำพูนและก็เชียงรายนะแล้วก็มีโมเดล Energy Man เนี่ยกับชุมชนเนี่ยที่เราไปลงไว้หลายพันชุมชนแล้วนะก็สามารถไปดูยอดขายไปดูการทำงานของช่างแล้วก็ไปสำรวจพื้นที่จริงว่าอ๋อปัจจุบันเนี่ยตามต่างจังหวัดเนี่ยตามที่ห่างไกลปั๊มเนี่ยยังมีความต้องการน้ำมันอยู่เยอะแต่ไม่มีปั๊มน้อยเพราะว่านักธุรกิจหรือบริษัทใหญ่ไม่ไปลงทุนกันถามว่าน้ำมันเพื่อการเกษตรปัจจุบันเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยใช้น้ำมันเพื่อการเกษตรมากกว่าน้ำมันเบนซินที่เติมรถยนต์ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าเราเจาะเข้าไปในกลุ่ม ที่ห่างไกลเนี่ยเหมือนกับว่าไร้คู่แข่ง ส่วนมากก็จะจองกันในเมนถนนหลักกันทั้งนั้นในบริษัทใหญ่ๆแต่ละบริษัทแต่โมเดลของ Aussie Oil เนี่ยซึ่งทำให้ต่าง ซึ่งเราจะไม่มองเรื่องหน้าถนนทำเลเราจะมองที่เจาะไปในกลุ่มที่ผู้ใช้น้ำมันโดยตรง อุปสรรคนี่เยอะมากอย่างเช่นช่วงสถานการณ์โควิดนี่เราต้องแก้วิกฤตทำไงแก้วิกฤตเนี่ยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้แล้วก็เรื่องอนาคตในเป้าหมายที่เราจะต้องพาไปสู่ความสำเร็จคือเป้าของเราอยู่ตรงไหนแต่ระหว่างทางเนี่ยมันย่อมมีขวากหนามเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องของธุรกิจเพราะระหว่างทางไปสู่ความสำเร็จเนี่ยซึ่งเราต้องคิดให้ต่าง นะคิดให้ต่างเรื่องธุรกิจเรื่องของการบริการ นะเรื่องของเทคโนโลยีนะเพราะเราต้องมีความพร้อมทุกๆด้านเพราะฉะนั้นเป้าหมายก็คงไม่ไกลเกินที่เราจะไปสู่ความสำเร็จได้ ฝากนะทุกคนที่ทำธุรกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาหรือในอนาคตที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็ต้องมุ่งนะฮะก็มุ่งมั่นนะมุ่งมั่นในทำสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยให้ดีที่สุดสักวันหนึ่งก็จะสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน